กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายแพทย์เจตศิระธารานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอชมรายงานการเงินแผ่นดินประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งท่านถือว่าท่านทำได้ดีแล้วก็เร็วมากเมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมา ผมก็ติดตามไอ้รายงานการเงินแผ่นดินแบบนี้มาทุกปี นะครับ แล้วก็คิดว่าการที่จะรวบรวมให้มันทันต่อสถานการณ์ มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ ก็ต้องขอชมกรมบัญชีกลางที่ สามารถที่จะนำเสนอ เรียกว่าไม่ไม่น้อยหน้ากับหน่วยงานอื่นๆถือว่าเป็นหน่วยงานที่ ปรับได้ทันสถานการณ์นะครับ ทีนี้พอดู รายงานการเงินแผ่นดิน มันก็เหมือนกับรายงานการเงิน ของเอกชน ของบริษัทเอกชนหรือของธนาคารอะไรอันหนึ่ง มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ก็ทีนี้มันเป็นรายงานของประเทศ นะครับ มันก็คงมีประเด็นที่ คงเข้าไปแตะอยู่สักสองสามสองประเด็นนะครับ ในประเด็นแรกเนี่ย นะครับ ก็ต้องขอชมสบน ที่ท่านบริหารจัดการได้ดี ภายใต้พระราชกำหนดกู้เงิน สองฉบับ พระราชกำหนดกู้เงิน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย การที่เรากู้เงินเนี่ยก็คงรู้กันดีว่ามันเกิดจากการระบาดของโควิด สิบเก้า มันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องกู้เงิน ตอนนี้พอกู้เงินแล้วเนี่ย มันก็ต้อง ใช้ชดมันก็ต้องชดใช้ นะครับก็ต้องมีการตั้งตัวเลขเป็นรายจ่าย นะครับ เพราะผมขอถามว่าในตัวเลขเนี่ย ที่บอกว่าตัวนี้ท่านรวมอยู่แล้วในในรายงานการเงินแผ่นดินตรงนี้ มันได้รวมพระราชกำหนดกู้เงินเนี่ยหมดสิ้นแล้วหรือยังไอ้ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทเนี่ย เพราะว่า หกสาม หกสี่เนี่ยมาตอนนี้มัน หกห้า ขึ้น หกหก แล้วหรือว่ามันยังมี รายจ่ายที่ตกที่ต้องตั้งงบตกค้างเหลืออยู่อันนี้ผมผมไม่แน่ใจไม่ทราบแต่ว่าถ้าหมดแล้วเนี่ย ก็ถือว่า ทำได้ดี เพราะว่าณวันนี้เนี่ย สิ้นปีณสามสิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย นะครับหนี้สาธารณะ นะครับ เราอยู่ที่ร้อยละ หกสิบจุดสี่หนึ่ง หรือเท่ากับ ไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบ เพราะเราก็ได้ขยายเพดานของหนี้สาธารณะมาแล้ว แล้วก็สัดส่วนภาระหนี้ของรัฐบาลต่อประมาณการรายได้ประจำปีงบประมาณหกห้าอยู่ที่ระดับร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสองเจ็ด ซึ่งไม่เกินร้อยละสามสิบห้า ก็อยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็ต้องขอชมนะครับเพราะว่าผมเองเคย กังวลเรื่องของหนี้สาธารณะมาตลอด ก็ในครั้งหนึ่ง ไม่กี่ปีเนี่ยก็ถามผู้อำนวยการสบน ท่านก็บอกว่าเราก็มีของสบนเขามีวิธีการ roll off roll on หรือมีบริการ มี มีแนวทางในการที่ใช้หนี้แล้วก็ก่อหนี้อะไรก็ตามเนี่ยเป็นระยะระยะตาม อัตราดอกเบี้ยนะครับก็ก็เรียกว่าเป็นใช้ฝีมือในการบริหารซึ่งก็ทำได้ดี อันนี้ก็ขอชม แต่ทีนี้เนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่ร้อยละ หกสิบจุดสี่หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ด ยังไม่ได้เข้าสู่พิจารณาการพิจารณาในสภา ตัวเลข เบื้องต้นที่ยังไม่ได้ปรับโดยครม.นะครับ รายรับเพิ่ม สามหมื่น รายจ่ายเพิ่ม หนึ่งแสน นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในกรอบ เพดานไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบ แต่ผมก็ยังกังวลอยู่ นะครับ ท่านบอกว่า งบชำระหนี้ในส่วนหนี้ของรัฐบาลสำหรับวงเงินต้น ในปีหกห้านะฮะนี่พูดถึงกำลังพูดถึงรายงานปีหกห้า จำนวนแสนล้านบาท ดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท รวมแล้วเป็นจำนวน สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท อยู่ในกรอบเพิ่มจากเดิมที่ตั้งไว้ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทไอ้ตรงเนี้ยตัวเลขเนี่ยท่านบอกว่า รัฐบาลได้วางแผนการก่อหนี้โดยคำนึงถึงความสามารถในการชำระหนี้ระยะยาว แต่ผมก็ว่าตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นมาเป็น เกือบ สามแสนล้านบาทเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่เพิ่มมากในไม่กี่ปีค่อนข้างกังวลเพราะว่าถ้าหากว่าเราจะต้องใช้หนี้ จำนวนมาก มันก็จะทำให้เราเหลืองบ ที่ไป ดำเนินการเรามีงบที่ไปพัฒนาประเทศเนี่ยลดลง อันนี้ก็เป็นหลักธรรมดาทั่วๆไปแต่ท่านบอกว่าไม่มีปัญหายังสามารถที่จะบริหารจัดการหนี้ได้นะครับ ทีนี้ผมก็เป็นห่วง ในอนาคตข้างหน้า ผมเป็นห่วงแผนงานโครงการของรัฐบาลนี้ ว่า ถ้าหาก มีนโยบายหรือมีโครงการ ที่ก่อหนี้เพิ่ม นะครับ ถ้าหากว่าเป็นออกเป็นพระราชกำหนดก็คงสู้กันพักใหญ่ ในสภา ว่ามีความจำเป็นหรือไม่อย่างไร นะครับ แต่ว่า ถ้าไม่ออกเป็นพระราชกำหนด ก็ยืม ใช้ใช้ยืมมาจาก ตัวของ ธนาคารอาจจะเป็นธนาคารออมสินหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมก็คิดได้สองวิธีเพราะว่าคงไม่สามารถที่จะใส่เข้าไปใน ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดได้เพราะว่ามันเต็มเหยียดแล้ว นะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ถึงเราจะใช้วิธีซิกแซก แต่ผลสุดท้าย มันก็เป็นรายจ่ายของประเทศ ต่อไป อาจจะเป็นปีหน้าปีนู้นอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ท่านก็อาจจะ ผมว่าไม่ท่าน คือในกรณีอย่างนี้มันก็จะเป็น หนี้ของรัฐวิสาหกิจแล้วก็กลายเป็น กลายไปเป็นภาระ ของ แบงก์ชาติ ต่อไปไอ้ซึ่งตรงนี้เป็นความกังวลผมก็ไม่ทราบท่านจะตอบได้ไหมในกรณีอย่างนี้เพราะมันก็ยังไม่เกิด แล้วก็โครงการของรัฐบาล ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะใช้วิธีการใด นะครับที่จะแจกเงินประชาชนหมื่นบาทต่อคน อันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ว่าณวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดซึ่งมันก็เป็นความลำบาก แต่ว่ามันไม่ใช่อยู่ในรายงานของปีหกห้า นะครับคือท่านจะไม่ตอบก็ได้แต่ถ้าท่านตอบก็ช่วยบอกหน่อยว่าไอ้ตรงเนี้ยมันถ้าเกิดกรณีอย่างเนี้ยมันจะโยงเข้ามารวมกับหนี้สาธารณะเมื่อไหร่ ประเด็นคือยังไงผมเชื่อว่ามันก็ต้องโยงมาแน่แต่ว่ามันเมื่อไหร่ผมไม่ทราบหรือว่าหรือว่าท่านจะบอกว่ามันไม่โยงถึงก็ได้ผมก็แล้วแต่เพราะว่า ผมอาจจะไม่มีความรู้เพียงพอที่จะ คอมเมนต์ในประเด็นนี้นะครับในนี้คือคือข้อที่หนึ่งที่อยากจะ ถามถ้าหากว่าตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ไม่เป็นไร ประเด็นที่สองง่ายๆครับ คือเรื่องของการตั้งงบประมาณค่ารักษาพยาบาลข้าราชการ ซึ่งปกติก็จะตั้งประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท ต่อปี ทีนี้พอพอมันเกิน ก็จะต้องเอามาจากเงินคงคลัง คือต้องจ่ายไปก่อนแล้วแล้วก็ใช้คืนจากเงินคงคลัง แล้วก็ไปตั้งเป็นงบประมาณในปีต่อๆไป ขอถามว่าในรายงานของปีหกห้าเนี่ยผมพยายามหา เราใช้ เกินกรอบ ของวงเงินที่ตั้งเอาไว้หรือไม่ ถ้า ถ้าเกิดซึ่งผมเชื่อว่าเกินเกินเกินเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าค่อนข้างเป็นห่วงเนื่องจากไอ้การงบรักษาพยาบาลข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประจำ หรือข้าราชการบำนาญก็ตาม มันมีแต่เพิ่มขึ้น ผมต้องชมกรมบัญชีกลางนะครับ ท่านใช้วิธีการร่วมจ่าย ก็จะทำให้ข้าราชการเนี่ย เขาเดือดร้อนบ้าง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เต็ม เหมือนกับที่เคยได้ อาจจะมีการร่วมจ่ายเป็นบางกรณี ก็สามารถที่จะ ลากผ่าน นะครับ ไปได้ในแต่ละปี ก็คิดว่า ประเด็นเรื่องของงบสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการเนี่ย มันเป็นปัญหาที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหามาโดยตลอด แล้วก็นับวันมันจะเพิ่มขึ้นชัดเจนทุกปีไม่ว่าจะเป็นค่าอยู่ค่ายาที่แพงขึ้น นะครับ หรือค่ารักษาพยาบาลค่าวัสดุทางการแพทย์ต่างๆล้วนแล้วแต่ เพิ่มขึ้นตลอดเวลาแต่ท่านสามารถบริหารจัดการให้อยู่ในกรอบที่เกินวงเงินงบประมาณก็นิดหน่อยตรงนี้ผมก็ชมด้วยใจจริงเพราะว่าในฐานะที่ทำงานอยู่ในกรรมาธิการการสาธารณสุขแล้วก็ติดตามเรื่องนี้มาตลอดนะครับก็คิดว่าสามารถบริหารจัดการได้ดีแม้จะมีเสียงบ่นจากข้าราชการ หลายคนนะครับ บอกว่าเหมือนกับว่าเขาต้องร่วมจ่ายแล้วทำให้เขาเดือดร้อน ถึงอย่างไรก็ตามก็ต้องคำนึงถึงความอยู่รอดของ กรมบัญชีกลางความอยู่รอดของงบสวัสดิการรักษาพยาบาลตัวนี้นะครับก็ฝากเป็นคำถามเป็นข้อที่สองขอบคุณครับ